คุณสัตย์คุณและคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่แก่งกระจานในจังหวัดเพชรบุรีครับ โดยวันนี้ผมตามพี่วีครับชาวบ้านในพื้นที่ที่นี่ครับเขาจะพาผมไปลงอวนปลาขนาด ห้าสิบเซนติเมตรโดยเป้าหมายของเรานะครับจะเป็นปลาบึกไซส์ขนาดร้อยกิโลกรัมเดี๋ยวต้องตามผมไปดูครับ วันนี้เราจะได้ปลาตัวนี้ไหมครับ วันนี้พี่ทวีชาวบ้านท่าเรือในอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี จะพาผมลงเรือไปวางอวนปลาขนาด ห้าสิบเซนติเมตร เพื่อจะไปจับปลาบึกไซส์ตัวขนาดน้ำหนักกว่าร้อยกิโลกรัมครับ โดยจุดที่พี่ทวีจะพาผมไปลงอวน คือจุดเกาะราชบุรี ระดับน้ำตรงจุดนี้น้ำลึกกว่า ยี่สิบเซนติเมตรครับ วิธีการวางอวนของชาวบ้านที่นี่ เขาจะปล่อยอวนตามจุดที่เคยได้ปลาบึกในปีที่แล้ว โดยจะสังเกตจากร่องน้ำและเส้นทางการว่ายผ่านของฝูงปลาหนัง ซึ่งปลาบึกในเขื่อนแก่งกระจานจะว่ายกลางน้ำและชอบอยู่ในเขตน้ำลึก จึงทำให้อวนที่พี่ทวีพาผมไปวางในครั้งนี้ จะมีความกว้างของหน้าอวนเกือบ สิบห้า เมตรครับ
ต้องต้องดักในแนวที่ว่า เมื่อปีที่แล้วมันขึ้นอยู่แถบไหนเราก็ต้องดักไปทำเลที่มันเคยผ่านอยู่ทุกปีที่เคยดักติด มันมีทำเลคือต้องต้องดักน้ำให้ลึก ช่วงชายชายเกาะก็ดักไม่ได้จะติดลงต่อแบบน้ำถึงขนาดยี่สิบวาขึ้นไป อ๋อก็มีมีครับมีนิยมก็คือมีอยู่มีอยู่สามจุดที่ที่จะไปดักกันนะคือไผ่เขียว ไผ่เขียวแม่ขเมย น้ำซับ แล้วก็หน้าเขื่อนอยู่แค่นั้นสามสี่จุด
หน้าเขื่อนก็คือตรงที่เรา
ถ้าเป็นช่วงถ้าแดดร้อนๆอย่างนี้มันก็ มันจะเข้าตัวประมาณบางทีมันก็เข้าสองทุ่มสามทุ่มบางทีก็เที่ยงคืน เที่ยงคืนหรือตอนเช้าถ้าว่าเป็นช่วงหน้าฝนครึ้มๆเนี่ยโดยมากจะหัวค่ำจะติดแหละ ถ้าหน้าฝนครึ้มๆจะไม่มีแดดนะบางทีกลางวันก็ติด มันช่วงประมาณสี่โมงห้าโมงเช้านี่ก็ติดอ๋อเราวิ่งผ่านเนี่ยลูกโป่งเนี่ยเราจะรู้เลยว่าถ้ามันติดมันจะอุปามจะลอยขึ้นมา ถ้ามันตัวไหนที่จมคือลูกโป่งจะต้องจมตาม
เราดึงอวนเนี่ยนะ
นะดูที่ลอยๆเป็นแถวเนี่ย
มันมันมันจะเห็นตัวขาวๆเลยพี่เหรอ
ลอยมาเต็มเลยแล้วพอถ่ายไฟปุ๊บจะเห็นทันทีเลยข่าวเลย
คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้เราได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะครับว่าเราได้ปลาบึกไซส์ขนาดร้อยกิโลกรัมแล้วสองตัวซึ่งจุดที่เราจะไปนั้นชาวบ้านที่นี่เขาเรียกกันว่าบ้านท่าลิงลมนะครับเดี๋ยวต้องไปดูครับว่าปลาที่เราได้ไซส์ขนาดร้อยกว่าโลสองตัวนั้นจะใหญ่มากน้อยแค่ไหนครับ เราใช้เวลาวิ่งเรือเร็วออกจากฝั่งไปประมาณ สิบ นาทีครับ ก็ไปถึงจุดที่ชาวบ้านแจ้งไปว่าปลาบึกไซส์ขนาดน้ำหนักกว่าร้อยกิโลกรัมติดอวน และนี่แหละครับเป็นปลาบึกขนาดน้ำหนักกว่าหนึ่งร้อยหกสิบกิโลกรัมยาวกว่าสองเมตรครับ แต่ปลาตัวนี้ก็ยังไม่ใช่เป้าหมายของเราครับ เพราะว่านักวิจัยจากมหาลัยแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นเขาซื้อปลาตัวนี้ไปเพื่อฝังชิปสัญญาณในการศึกษาร่วมกับกรมประมงบ้านเราครับ คุณผู้ชมครับนี่แหละครับเป็นปลาบึกที่เราได้วันนี้ เขาบอกว่าชาวบ้านเขาบอกว่าได้เนี่ยได้ยังไม่นานมากนักประมาณสักไม่เกินสองชั่วโมงจึงทำให้ปลาตัวนี้เปรียวและน้ำหนัก คาดว่าตัวนี้น่าจะไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะฮะตัวนี้
นี่เราจะเอาหัวมังนี้ใช่ไหมครับ
จากนั้นเราไปต่อยังอวนของพี่ทวีครับปลาบึกตัวนี้เป็นตัวที่สิบสามแล้วที่พี่ทวีจับได้ในปีนี้และเราคาดกันว่าเป็นตัวเมียครับน้ำหนักตัวก็ไม่น่าจะน้อยไปกว่าตัวก่อนหน้านี้ แต่สิ่งแรกที่ชาวบ้านเขาจะต้องระมัดระวังมากที่สุดคือปลาหลุดจากอวนครับ สิ่งแรกที่จะต้องทำชาวบ้านเขาจะใช้เชือกร้อยกับเหงือกและผูกติดกับถังแกลลอนแบบนี้ครับ แต่สิ่งที่น่าแปลกใจสำหรับผมคือวิธีการเอาปลาขึ้นเรือด้วยคนเพียงคนเดียวครับ เทคนิคของพี่ทวีเขาจะยกครีบปลาด้านติดกับเรือเอาขึ้นไปเกยเรือไว้ก่อนจะใช้มือจับครีบอีกด้านหนึ่งลากขึ้นเรือมาแบบนี้ครับ ปลาบึกที่พี่ทวีได้เป็นตัวเมียน้ำหนักเก้าสิบเจ็ดกิโลกรัมครับเมื่อคืนนี้พี่ทวีได้ผูกเหงือกปลาตัวนี้ไว้ใกล้ๆฝั่งและในเช้าวันต่อมาครับผมต้องไปช่วยพี่ทวียกปลาบึกตัวนี้ขึ้นรถซาเล้งเพื่อเอาไปขายยังท่าปลาซึ่งท่าที่นี่เขาจะรับซื้อกิโลกรัมละแปดสิบบาทครับ วันนี้เมนูจากปลาบึกป้าแป๊วกับพี่เดือนจะแสดงฝีมือผัดฉ่ากับต้มยำให้ผมได้ลองชิมครับ ป้าแป๊วแนะนำเคล็ดลับปลาบึกขนาดใหญ่แบบนี้จะต้องลวกเนื้อปลาให้สุกเสียก่อนเพื่อไม่ให้มีกลิ่นคาวครับ จากนั้นเอาไปปรุงเป็นต้มยำอย่างที่เราเคยเห็นได้ทั่วไป ส่วนเมนูผัดฉ่าชาวบ้านที่นี่เขาจะผัดเครื่องพริกแกงมีพริกสดข่าตะไคร้กระเทียมจากนั้นใส่เนื้อปลาลงไปปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมน้ำตาลน้ำปลาก่อนจะใส่กระชายใบโหระพาพริกสดและยอดพริกไทยอ่อนปิดท้ายครับ
แล้วก็วิธีทำก็คือเราหั่นปลาเสร็จอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอามาลวกน้ำก่อน
ทำไมต้องลวกน้ำก่อนเพราะอะไรครับ
ก็ว่าพอปลามันตัวมันใหญ่ก็กลัวจะคาวอ่ะ
อ๋อก็เลยต้องลวก แล้วก็พักไว้ก่อน
จ้าลวก ลวกน้ำก่อน
แล้วก็ค่อยแบ่งไว้ทำใช่ไหมฮะ
ก็
ต้มยำเนี่ยพอเราตั้งน้ำเดือดแล้วเราใส่อะไรลงไปบ้างแม่
ต้มยำอ่ะแล้วตั้งน้ำเดือดน่ะนะก็ใส่เครื่องเครื่องปรุงก็ มีพวกซอส
ข่าตะไคร้ อ่า
อย่างเงี้ยผงชูรสหน่อยนึง อาจจะมีเกลืออีกนิดนึงอะไรใส่
แล้วผัดฉ่าล่ะ
ผัดฉ่าก็เครื่องเครื่องที่เราเตรียมมาไว้ก็ที่เราโขลกอ่ะก็มีกระเทียม
มีอะไรบ้าง
มีตะไคร้มีข่ามีพริกสด
พริกสดพอพอตำละเอียดเสร็จแล้วเรายังไงเราก็ตั้งกระทะใช่ไหม
ตามให้ละเอียด เอาน้ำมันใส่หน่อย
ตั้งน้ำมันร้อนๆแล้วเราก็
ที่เราตำไว้แล้วน่ะเอาลงไปผัด
อ่า อ่า
แล้วก็เอาปลาลงไปผัด
อ่า
แล้วนี้ก็เติมตามรสที่เราจะชอบ
เติมปรุงรสแล้วปรุงรสของแม่นี่ใช้อะไรปรุงบ้างแม่
ซอสพวกอะไรเนี่ย จ้ะใส่ลงไปน้ำตาลนิดนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
น้ำตาลนิดหน่อยให้ตอบ
พอได้ที่เราก็ใส่พวก พวกผักอ่ะ
อ่า
ก็มีพวก ผักชีห ผักชีล้อมมาเนี่ย
ใช่ไหมมีกระชาย
กระชายแล้วพริกอ่อนซอย แล้วก็ใบโหระพา
พริกไทยแล้วก็ใบโหระพา
จ้ะแล้วก็ผัดให้เข้ากัน
การจับปลาบึกในเขื่อนแก่งกระจานปีนี้อนุญาตให้จับได้ตั้งแต่วันที่ หก ธันวาคมจนถึง หก กุมภาพันธ์หรือไม่เกิน ยี่สิบห้า ตัวครับ นอกจากนั้นทางกลุ่มชาวบ้านยังได้มีข้อตกลงร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมประมงให้ชาวบ้านที่จับปลาบึกได้จะต้องจ่ายเงินเป็นกองกลางตัวละ สองร้อยห้าสิบ บาทรวมกับท่าปลาที่รับซื้อจะต้องจ่ายลงกองกลางอีก สองร้อยห้าสิบ บาทเพื่อจะเอาไปซื้อพันธุ์ลูกปลาบึกมาปล่อยซึ่งเป็นการอนุรักษ์และขยายพันธุ์ทดแทนตัวเก่าที่ถูกจับขึ้นมาอีกด้วยครับ ปลาบึกที่เราเพิ่งเอาขึ้นนำมาจากน้ำเมื่อเช้านี้ตัวใหญ่ๆที่เห็นนะครับคือเมนูของเราวันนี้ คือ แม่แป๊วเขาทำให้ดูสองเมนูครับเป็นเมนูผัดฉ่ากับเมนูต้มยำที่ผมรู้สึกได้คือมันค่อนข้างจะเหนียวกว่าพวกปลาเล็กๆปกติ ซึ่งวิธีการทำของชาวบ้านเขาบอกว่าปลาใหญ่มันจะคาวมากเขาเลยต้อง เอามันมาต้มก่อน พอต้มแล้วก็เอาพักไว้แล้วค่อยเอามาทำอาหาร สุดยอดครับถ้าคุณผู้ชมอยากจะกินปลาบึกไซส์ใหญ่ๆขนาดนี้ต้องมาที่นี่ที่เดียวครับณตอนนี้นะฮะที่แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีครับ